สวัสดีครับวันนี้นะครับ ResDev Channel นะฮะจะมาทำการแกะกล่องมือถือกันอีกแล้วนะครับ เป็นมือถือจากทาง Xiaomi นั่นเองนะครับ โดยตัวนี้มันคือ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี นั่นเองนะครับ ไม่มีคำว่า Xiaomi นะครับ ตัวนี้นะครับมันคือ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี นะครับ โดยตัวนี้นะครับมีตรา ห้า จี ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ตัวนี้รองรับ ห้า จี ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโดยตัวนี้นะครับเป็น Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี นะครับ สี Graphite Grey นั่นเองนะครับ เป็นสีเดาๆทำๆดำๆเทาๆนั่นเองนะฮะ มี RAM ขนาด แปด กิกะไบต์ นะครับผมและ ROM ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ โดยตัวนี้ก็จะระบุว่าภายในแพ็กเกจนะครับ มีอะไรมาให้บ้างไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมมีอะแดปเตอร์ให้นะครับ มีตัวเข็มจิ้มซิม มี Quick Guide นะครับ มี Warranty Card มาให้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับตัวกล่องนะครับผมด้านข้างก็จะเขียนว่าตัวนี้มีมันคือ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี เป็นสีทองเหลือบๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่สีทองดิ เป็นสีออกน้ำตาลทองทองนั่นเองนะฮะ แล้วก็มี Google App มาให้นะครับ รอบๆกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าใครได้ซื้อของมานะครับสำหรับตัว Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี ตัวนี้นะครับ คุณจะต้องเห็นซีลแบบนี้นะครับ ซีลจะต้องไม่ถูกแกะนะครับผม เราก็จะมาทำการแกะเองนะครับกรีดมันลงไปแบบนี้ อันนี้ก็จะง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีถุงพลาสติกแล้วนะครับผม มาแกะดูกันนะครับ อืด หมับเขาให้นะครับ สิ่งแรกที่เราจะเห็นนะครับ นั่นคือกล่องสีขาวๆกล่องนี้นะครับ เป็นกล่องที่ข้างในนั้นประกอบไปด้วยตัวเข็มจิ้มซิมหนึ่งชิ้นแบบนี้นะครับผม มีเขาเรียกว่าอะไรนะ Quick Guide นะครับผม หรือว่าคู่มือการใช้งานแล้วก็ warranty นะครับ หรือว่าประกันนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเคสยางหนึ่งชิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ มี เป็นกล่องสีขาวที่ น่าจะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ของ Xiaomi ก็จะมีไว้แบบนี้นะครับผม ด้านในนะครับ เราก็จะพบกับตัวมือถือนะครับ Redmi Note Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี นะครับ ไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ ด้านในกล่องข้างในอีกนะครับ มี ตัวสายชาร์จนะครับผม เป็น Type C นะครับ Type C สายชาร์จ Type C หนึ่งเส้นนะครับผม และตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ หกสิบเจ็ด วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ โคตรไวนะครับ หกสิบเจ็ด วัตต์กันเลยนะครับ ตัวแถมนะ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์แถมด้วยนะ ให้ หกสิบเจ็ด วัตต์กันมาเลยนะครับ แสดงว่าตัวนี้รองรับถึงนั่นเองนะครับ ก็ ดีเลยนะครับ เป็นข้อดีมากๆนะครับสำหรับที่ มีแถมมาให้นะครับ เพราะว่าหลายๆตัวนะเขาไม่ได้แถมต้องไปซื้อเองนะครับ สำหรับตัว Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกล้องหลักขนาด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide และกล้อง macro ด้วยนั่นเองนะครับ มีสามเลนส์นะ อูสามเลนส์แบบนี้นะครับผม เออ มีสามเลนส์นะครับผม แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ เป็น turbo charge ซึ่งตัวเนี่ยรองรับชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ turbo charging กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วมีแบตเตอรี่มากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์โคตรเยอะบอกเลยโคตรเยอะนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอเป็น AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เป็น Full เอช ดี Plus Dot Display นะครับ แล้วก็ Dual Speaker กันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือความลื่นไหลของหน้าจอเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังเป็นจอ AMOLED ให้สีสันได้สวยงามแน่นอนนะครับดำเป็นดำนะครับผม แล้วก็ลำโพงคู่ด้วยนะครับ และยังมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon นะครับ รองรับ ห้าจี นะครับ เป็นชิปขนาด หก นาโนเมตร ผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวนี้ใช้ชิปอะไรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ หลังจากแกะกล่องผมจะมีการใช้งานมาบอกด้วยนะครับ เราก็มาลอกก่อนเลย แม่สุดยอดจริง นะครับ และนี่ก็คือตัวเครื่องนะครับ กล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เรียบๆเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ในฝั่งซ้ายมือนะครับ ไม่มีอะไรเลย เรียบเนียน ผมว่า feel มันแบบ มันสวยอะ มันสวยจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็คือมีการแปะฟิล์มกันรอยมาให้แล้วนะครับ แปะฟิล์มกันรอยมาให้แล้วนะครับ ด้านขวานะก็จะเป็นตัวปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเขาเรียกว่าอะไรปุ่ม power นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นกล้องแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเรียบแบบนี้เลย แล้วก็สีกาไฟเกโคตรสวยนะครับผม ด้านบนรูหูฟัง สามจุดห้า ยังอยู่ อันนี้เป็นลำโพงนะครับผม อันนี้เป็นไมค์ แล้วก็อันนี้เป็นตัว ไอ อาร์ นะครับ หรือว่าตัวอินฟราเรดนะครับ ใช้แทนรีโมทนั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะพบกับตัว ถาดใส่ซิมตรงนี้นะครับ แล้วก็รู Type C นะครับ รูไมโครโฟน แล้วก็ลำโพงอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ เปิดเครื่องกันเลยดีกว่า โอเค ผมบอกเลยว่าแบบ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าดูตรงนี้บอกเลยว่าเครื่องมันค่อนข้างจะหนานะครับ หนาแต่หรู หมายความว่ายังไงนะครับ มันหนาเพราะว่าแบตเตอรี่มันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องมันเลยค่อนข้างจะหนานะครับ แต่ว่าความหนาของมันนะครับ มาพร้อมกับความหรูนะครับ หรูมากนะครับ จับถือมันคือมันเป็น มันไม่ได้โค้งนะ มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับ มันเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหม สีสวยด้วยนะครับ เป็นเหลี่ยมๆนะครับ โอเค มาพร้อมกับ มี ยู ไอ เวอร์ชันสิบสาม นะครับ มีภาษาไทยให้ใช้ ผมลองใช้ แต่ผมถนัดภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ โอเค อยู่ประเทศไทยนะครับ อันนี้จอที่ทุกคนเห็นมันกระพริบเนี่ย เพราะว่าตัวกล้องมันจับไม่ได้ถนัดนะครับ ต้องปรับ speed ของตัวกล้องใหม่นะครับผม โอเค ก็ถือว่าตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วน การใช้งานมันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ก็คือเชื่อมต่อ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้นะครับ ไป อันนี้เป็นการเปิดเปิดการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะเปิดเป็นกันแล้วแหละ แต่อันนี้ก็ลงไว้ให้ทุกคนดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ เป็นจุดเล็กๆแบบนี้นะครับผม ด้านล่างความหนานี่ไม่ได้หนามากนะ เออหนาแบบรับได้นะครับ อืม เนี่ยมันจะหนาประมาณนิดนึงอ่ะ ไม่เยอะไม่เยอะนะครับ รับได้นะครับ อืม โอเค มันก็จะการ checking checking อะไรไปเรื่อยๆนะครับ ก็รอหน่อยนะครับผม อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพื่อก่อนที่จะเข้าถึงการใช้งานเบื้องต้นนะครับ หรือว่าการใช้งานเริ่มแรกนะครับผม อันนี้ก็ล็อกอินเพื่อจะดาวน์โหลดแอปนะครับ ผมก็ล็อกอินเข้าไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาล็อกอินทีหลังนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ใครจะเลือกอะไรก็เลือกไปนะครับผม โอเค มาในส่วนของ lock screen นะครับผม เราก็ตั้งได้นะครับ ว่าจะให้ล็อกแบบไหนนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะต้องเลือกก่อนว่า ถ้าเกิดเราสแกนนิ้วไม่ผ่านเนี่ย เราจะให้มันเป็นอะไรนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็จะอยู่ตรงปุ่ม power นั่นเองนะครับ ก็แตะไป แตะมันก็จะสั่นงืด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 นะฮะ นะแบบนี้แบบนี้แบบนี้แตะไปเรื่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อะไรที่เราไม่เอานะครับ ก็ปิดไปนะครับ โอเค จะเป็นคลาสสิกหรือจะเป็น App Drawer ก็แล้วแต่นะครับ ว่าทุกคนชอบแบบไหนนะครับผม แต่ผมชอบแบบคลาสสิกนะฮะ เรียบร้อยนะครับ Set up complete รอนะครับ เรียบร้อยนะครับผม อืม เปิดมาปุ๊บก็มีอัปเดตเลยนะฮะ มีอัปเดตเลย เดี๋ยวผมไปเช็คก่อนว่าตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม ส่วนเวอร์ชันใหม่ที่ปล่อยมานะครับเป็น สิบสามจุดศูนย์จุดหก นะครับ ขนาด สามร้อยเก้าสิบหก เมกะไบต์นะครับ โหลดไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับ แล้วก็เริ่มต้นการตั้งค่าการใช้งานนะครับสำหรับ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี ตัวนี้ก็ขอจบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปการรีวิวการใช้งานเต็มเดี๋ยวจะเอามาบอกกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ResDev Channel สวัสดีครับ